เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ กับ เอามาเร็วพี่ ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กลับมาเจอในช่องหลักนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ ก็เป็นเกมไหนไปไม่ได้นะครับ เกมหลักของช่องเราก็คือคลีโอพัตรานั่นเองนะครับ ของค่าย pgslot แต่วันนี้มาแปลกนะวันนี้มาจัดในรอบ Lucky Time กันเลยแต่เปิดกลุ่มให้ดู แอดมินแจ้งไว้นะครับบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะมีเกมนี้ด้วยนะครับ เล่นทันทีเลยเกมอื่นไม่เอาอะ สาวทำนี่ยิ่งไม่เอาเลยแม่งโคตรเกลือเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะ ก็เป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาแชร์กันนะครับเราสามารถตามไปเล่นได้ทันทีเลย ดีกว่าพวกมึงเล่นคนเดียวอย่างแน่นอน แต่หลักๆนะครับจะมีสมาชิกแจ้งเกมแตกวันละ7รอบนะครับ จากเดิม6รอบกลายเป็น7รอบนะ ตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มกันเลยทีเดียวแต่มันก็ไม่ 100% นะครับ ของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มาทุนมา 2,000 นะครับ นานๆนะครับจะเจอ QO ในเวลา lucky นะครับ ขอเทคนิคเดิมก่อน bet ทิ้งนะครับ ให้หน้าสวย ไหลสักประมาณสัก 3-4 ช่องนะครับ ถึงจะไปกดซื้อ มา เป็นเกมที่ไม่ยืดเยื้อนะครับ QO บทจะจ่ายก็จ่ายเลย แต่รอบนอกวัดไม่ได้ วัดข้างในอย่างเดียว โอ้โหดอกนี้ โอ้โห10 ตัว โอ้โหกดเลยสวยแบบนี้ โอ้โหถ้าเป็นในเกมนี่แม่ง ตกแพงแม่งแตกเอาเรื่องนะ มา วัดกันตรงนี้นะครับคิว ฮึบ ยังไง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหไม้แรกไอสัตว์ตกดำ ขอเบท5ดีกว่าเผื่อเข้าฟรีนะไม่กิมล่อมา2ตัวนะครับ13 ช่อง มากดเลยดีกว่า bet เดิมนี่แหละ750 bet ทำมาหากินนะพวกมึง รอบ2ถ้ารอบนี้ตกอีกก็ เหลือ500นะซื้อไปถึง10แน่นอนยังไง บวก2ติดมาต่อ โอ้โหสวยเลยแบบนี้ เงียบๆไว้ ยังไง ยังแจมไม้2ติดไว้บวก4มา ลุ้นในเกมว่าแม่งจะจ่ายหรือเปล่านะครับที่สำคัญ ดอกแรกคีโอสังเกตนะ5หมุนสุดท้ายนี่แม่งจ่ายดีชิบหายเลยอ้าว9 9มาอีก1คูณ9แล้ว มาอีก1คูณ13อีก8หมุน เฮ้ย แม่กับตัวนี้มาอะไรวะได้ว่าผม มาอีก2 21โอ้ยตัวแพงมาอีก3 25เมามาอีก1บันเทิง14ตัวแล้วโอ้โหตัวแพงคูณ33โอ้โหมาอีก3จะ20ตัวแล้วถึงป่ะโอ้โหแม่งไม่น่าทักเลย โอ้โห18ตัว ตัวแพงพวกมึงตัวนี้ 1,900โอ้โหเหลือ7หมุนตอนนี้คูณเท่าไหร่คูณ37โอ้โหถ้ามาช่วงดัก40 50นะโอ้โหมีสิทธิ์แตกหมื่นนะบอกไว้ก่อน เอ โอ้โหไหลด้วยตัวอักษรแม่งออกดีนะ45แล้ว49ไว้หนึ่ง มาอีก3อุ้ย53แล้วโอ้โหตัวคูณสวยมากๆ57ยังไงมาอีก2 61โอ้โห ยังไม่หยุด69แล้ว โอ้โหมาอีกหนึ่ง20ตัว โอ้โห77โอ้โหแม่งเป็นตัวเอ โอ้โหจะเป็นไม้กางเขนหรือว่าคีโอนะแตกมือแน่นอนดอกนี้ แต่แม่งเป็นตัว A นะครับไหลดีมากเลย23ตัวคูณ77 3,500เหลืออีก5หมุนตอนนี้ คุ้มเกินคุ้มเลยนะ ลุ้นตอนนี้กูลุ้นคูณ100นะครับพวกมึง โอ้โห scatter มาแบบนี้คือแน่นอนจบ4หมุนเอ้าไม้กางเขนมา85โอ้โหไม่ไหล โอ้โห3ช่องโอ้โหทำไมไม่ไหลวะ 1,500นี่แค่6ตัวนะครับพวกมึง ตอนนี้ลุ้นคูณ100ก่อนจะถึงหรือเปล่า2หมุน โอ้ยหมุนสุดท้าย อ้าวขนนก ยังไง89โอ้โห ไม่ถึงคูณ100โอ้โห2,136ไม้สุดท้าย จบที่ 9,300 กับ 10 บาทเบ็ด10พวกมึงลัคกี้เอาเรื่องอีกแล้วโอ้โหเสียดายนะครับ จะลุ้นคูณ100ซะหน่อยนะไม่ได้เจอนานมากแล้ว กับคูณ100ขึ้นนะครับโอ้ยไม้แรกตกดำนะครับพวกมึง เหลือเท่าไหร่วะกดไม้2เหลือ500นะ แม่งถ้าแม่งตกเบ็ด10อีกก็คือ เต็มที่ซื้อได้แค่ประมาณ7บาท6บาทนะครับซื้อเบ็ด10ไม่ได้โอ้โหไม้2เอาเรื่องนะครับ โอ้โหตัวอะไรวะไอ้ได้บอกผม18ตัวนะครับกับตัว A 23ตัว โอ้โหถ้าเป็นตัวแพงๆนะครับพวกมึงมีซิส20,000นะคีโอกูเคยแตกนะกด10เนี่ยแหละแตก20,000กว่านะครับพวกมึงโอ้โหนี่ตามลัคกี้นะครับเพื่อนๆแม่นยำมากๆเอาเรื่องอีกแล้วนะครับ อ่ะก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ